แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม เตรียมรับเงินถึง สาม รอบและลุ้นรับเงินเยียวยาอีก แปดร้อย บาท หากได้รับการอนุมัติ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้นำเงินเยียวยาไปใช้จ่ายซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ผู้สูงอายุทั่วประเทศจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล และมีลุ้นรับเงินเยียวยาเพิ่มอีกถึง แปดร้อย บาท และรอบแรกที่จะได้เงินก็คือเงินเบี้ยยังชีพ วันพุธที่ สิบ สิงหาคมผู้สูงอายุจะได้รับเงินตามปฏิทินโอนเงินของรัฐบาล อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาท และการได้รับครั้งที่สองก็คือวันที่ สิบห้า สิงหาคม ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนก็จะได้เงินอีกสามารถถอนเป็นเงินสดได้ สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับ ก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ที่มีรายได้น้อยหรือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินสงเคราะห์ ห้าสิบ บาทต่อเดือน และเงินที่จะได้รับในครั้งที่สามของเดือนสิงหาคมก็คือเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยยังชีพ ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบห้า ผู้สูงอายุจะได้รับคนละ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หนึ่งร้อย รวมรับเดือนนี้ เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมรับเดือนนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ สองร้อย บาท รวมรับเดือนนี้ หนึ่งพัน บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมรับเดือนนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งสามรายการนี้สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย รวมแล้วเดือนสิงหาคมนี้ผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และผู้สูงอายุก็ยังมีลุ้นได้รับเงินเยียวยาอีก แปดร้อย บาท ซึ่งถ้าหากได้รับการอนุมัติก็จะได้รับเงินในวันที่ หนึ่ง กันยายน ก็คือเงินเยียวยาจากโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ถ้าหากผู้สูงอายุท่านใดเคยได้รับสิทธิ์ เดือนกันยายนก็จะได้รับเงินไว้ใช้จ่าย ซื้อของกินของใช้อีกถึง แปดร้อย บาท ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง ก็สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องได้เงินเยียวยาเพิ่มอีก แปดร้อย บาท ก็สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้มากทีเดียว จะได้นำเงินไปใช้จ่ายซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน หากรับชมคลิปแล้วคิดเห็นกันยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินเยียวยาก่อนใครๆ และเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ